สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนับแต้มนะคะ เรียนคณะสถาปัตย์ค่ะ สาขาการออกแบบภายในค่ะ อยู่ชั้นปีที่สี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อโมบายจากคณะสถาปัตย์สาขาสถาปัตยกรรมค่ะ ปีสองกำลังจะขึ้นปีสามค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนัทนะครับ อยู่สถาปัตย์ภายในปีสี่ครับ
ชื่อพี่ฟ้านะคะ อยู่สาขาการออกแบบภายในค่ะ อยู่ปีสี่ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อริว อยู่สถาปัตยกรรมปีสี่ภายใน
สวัสดีค่ะ เอิญนะคะ สถาปัตยกรรมปีห้าค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเนยสถาปัตย์ปีห้าค่ะ
พี่ชื่อนิวนะคะ อยู่ปีสี่ เรียนออกแบบภายในค่ะ